สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกนกพล มลิวรรณวันนี้จะมาอ่านมานะมานีบทที่สิบสามครับ บทที่สิบสาม ปิติ ว่า เขา พา เจ้าแก่ ไป ที่ภูเขา ที่ ภูเขามี อะไร น่าดู แยะ มี มี นก มีหมี และมีกระรอก ที่ภูเขา มี ลิง แยะ มานี และชูใจ พอใจ มานี ว่าเรา น่า น่า จะ ไป ที่ภูเขา ชูใจ ว่าเราน่าจะไป เราจะ ได้ ดู อะไรแยะแยะ ปิติ ว่า พา ไป ก็ได้ เช้าเช้า ให้ มานี และชูใจ มา รอที่นี่ ปิติ และเจ้าแก่ จะ พาไป แบบฝึก ฝึกอ่าน ให้อ่านว่า ลอแอะและ ลอแอะและวอแอะแวะนอแอะแนะทอแอะแทะ คอแอะแคะยอแอะแยะพอแอะแพะ ตอแอะแตะปอแอะแปะงอแอะแงะ ฝึกผัน ให้อ่านว่า นอ อา นา นาเอกหน้า นาโท นา นาหน้า นา นี นี่ นี้ มา ม่า มา รู รู รู้ ไว ไว้ ไว้ เชา เช่า เช้า คำ ค่ำ ค่ำ ค้ำ เงา เง่า เง้า ยา ย่า ยา แล แล่ แล้ ฟ้า ฝ้า ฝา เทา เท่า เท้า ฝึกอ่าน คำต่อไปนี้ แน่ แม่ แย่ แพ้ แพ้ คู่ ทู่ หู หน้า ย่า ล่า ค่า ท่า น้า ขา ม้า ช้า ไล่ ไม่ ใช่ น้ำ ช้ำ ย่ำ ค่ำ ล่ำ ล่ำ ค่ำ เช้า เท้า เล้า ใช้ ไม้ ไว้ พ่อ ชื่อ หรือ คือ มือ มะ ไฟ ใช้ได้ ไม้เท้า เช้าค่ำ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไรนา น่ารู้ ปู่ย่า น้าอา แม่ขา ช้าไป ร่ำไร ในน้ำ ไม้ค้ำ ค่ำนี้ ดีแน่ กาแฟ ไม่แพ้ แม่พ่อ ท่อน้ำ
ท่อ
ท่อน้ำ ทำรั้ว ทั่วไป เท่า เท่าไร เตาไฟ ไฟฟ้า เท่านี้ ไม้มีค่า ถ้าจะค้าก็ได้ราคาดี ตา คำ ถือ ไม้ค้ำ
ไม้อะไร
มา
ไม้
ไม้ค้ำมาเวลาค่ำขอบคุณครับ